ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ
โถ ไม่เอาแล้วไม่มีเงินแถมยังจะถูกน้องทิ้งอีก ผลวิจัยยาวนานหลายปีก็ไปไม่ถึงไหนเลยฉันนี่มันมีพรสวรรค์บ้างไหมนะเอาล่ะฉันจะแต่งงานและเป็นแม่บ้านดีกว่าคุณอิตามิเป็นคนแบบไหนหรอ
อิตามิโยจิเจ้าหน้าที่กองทัพของญี่ปุ่นขุนนางแห่งเอลเบ้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเผ่าดาร์กเอลฟ์กิตติมศักดิ์มีสมญานามรวบรวมไว้มากมาย
คุณพ่อไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เป็นขุนนางชั้นสูงมีลูกสาวเป็นเอลฟ์เอ๊ะ ลูกสาวเป็นเอลฟ์
เรื่องนั้นไม่ต้องใส่ใจก็ได้
สถานภาพการเงินล่ะ
เป็นเจ้าของอดามันไทก้อนใหญ่ที่เผ่าเราได้มอบให้เขาเอาไว้เป็นของตอบแทนก็ประมาณเนี้ย
แต่งงานยัง
ตอนนี้เขาโสดอย่ะ
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ แหมแหม
ไม่แล้วตอนนี้เขาไม่โสดแล้วอิตามิกับฉันทำพิธีกรรม3 คืนเสร็จแล้วล่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่เห็นเขาได้ยินเลย
ฮะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ร้านพิธีกรรม3 คืนนี่มันอะไรกันเนี่ย
ถ้าชายหญิงหลับนอนในห้องเดียวกันเป็นเวลา3 คืนพวกเขาจะมีความสัมพันธ์กันหรือเรียกง่ายๆก็คือพวกเราแต่งงานกันแล้ว
เอ๊ะไม่เห็นจะจำได้เลยอ่ะ
เรานอนห้องเดียวกัน3 คืนไม่ผิดแน่ครั้งแรกที่บ้านพักครั้งต่อไปคือห้องของริสะสุดท้ายที่เรียวกังฮาโกเนะเท่านี้ก็3 ครั้ง
บ้านพักริสะเรียวกัง3จริงด้วยฮะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ของฉันมันก็เกิน3แล้วนะ
สมรสซ้อนเหรอเนี่ย
ตอนนั้นเธอเสียสติไปแล้วไม่ใช่เหรอคิดว่าโยจิคือพ่อของเธอเองเพราะงั้นก็เลยไม่นับ
โยจิ
เอาเวรละ
ทั้งที่นายไม่เคยจะทำอะไรกับฉันเลยแท้ๆ แต่กลับไปหาผู้หญิงคนอื่น แบบนี้มันหมายความว่ายังไงกัน
เอาเพจิโอ
ฉันแพ้แล้ว นำหน้าทั้งวิชาการการเงินและผู้ชาย เสียศักดิ์ศรีความเป็นพี่สาวไปหมดแล้วเพราะงั้นมีสิ่งเดียวที่ฉันทำได้จะต้องไม่ลังเลมันจำเป็นสำหรับความเป็นพี่น้องกันในวันพรุ่งนี้
อ๋อ